แป๊บหนึ่ง
แป๊บเดียวสักบาทแล้ว
สวัสดีครับน้องชายโอ้โหสวัสดีครับพี่ตู่
สวัสดีครับ ครับผม
ยังไงกันเนี่ยโอ้โหเกมวันนี้ ยกยกสองเอ่อยกสามเนี่ยถือว่าเป็นเกมที่อึดอัดเลย
สี่ ไม่ได้
อ่าเพราะว่าสิงห์ดำทำได้ดี
ครับ
ตอนนั้นรู้สึกยังไงครับ เอาถาม
สามยกยัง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 มองว่าเราเหลี่ยมหน่อย
อืม
โดยโดยรวมนะครับ
ครับครับ
และอีกอย่างเรายังไม่ยังไม่ได้ออกอาวุธเยอะ
อืมพี่ตู่มองเกมสามยกนี่คือ
ก็ประคอง
สบายสบาย
สามยกนี่ผมมองว่าไม่ได้เสียเปรียบอะไรเขายัง
อืม
คู่ขี้สูสีอยู่
คู่ขี้ ยกสองดูดี
ยกสองดูดี
อ่ายกสามเขาเขาดีขึ้นมา
เขาดีขึ้นมา แต่เราก็ไม่ได้ด้อยลงไป
อ่า ตอนนั้นมั่นใจไหมครับ ยกสาม
มั่นใจ
มั่นใจ
ขึ้นยกสี่ผมมั่นใจแล้วครับ
อืมก็คือมั่นใจว่าแชมป์แน่ๆ
ครับ
โอ้วันนี้
ด้วยด้วยว่าหนึ่งการฟิตซ้อมที่เต็มที่
ครับ
แล้วสำคัญที่สุดก็คือ ตัวนักมวยเองก็มีความตั้งใจมีความพยายามแล้วก็ ผมทำงานเป็นทีมเทรนเนอร์ผมทุกคนนักมวยทุกคน รู้ดีว่า เราแพ้ก็แพ้ด้วยกันชนะก็ชนะด้วยกัน ผมอยากให้ทุกคนมองฉลามดำเป็นตัวอย่าง ในการฟิตตั้งใจฟิตซ้อม จนวันนี้เขามาถึงจุดจุดหนึ่ง ซึ่งผมถือว่าเขาประสบความสำเร็จระดับหนึ่งแล้ว
ครับ
ยังมีข้างหน้าให้เขาต้องฝ่าฟันอีก ก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยเชียร์เด็กคนนี้ด้วยครับ
จะพูดมีอะไรจะพูดกับลูกศิษย์รักคนนี้หน่อยไหมครับ
ก็พูดไม่ออก
มองหน้าหน่อยพี่มองหน้าหน่อยโอ้
อันนี้อันนี้ อันนี้ถือเป็นของขวัญวันเกิดเอาหลัก
ถือว่าเป็นของวันเกิดเมื่อวานเป็นวันเกิดผม
อ๋ออ้าวพูดถึงพระเอกหน่อยดีกว่า
ครับ
โอ้โห ต้องบอกว่าไม่ได้อยู่กระบี่ก็ไร้เทียมทานได้
ครับ
เป็นไง ฟอร์มวันนี้พอใจผลงานไหมน้อง
ก็พอใจอยู่ครับ
พอใจนะยก
แต่ก็ก็ต้องกลับไปปรับปรุงครับ
ยกไหนที่รู้สึกอึดอัดครับน้อง
ก็ไม่ไม่อาจจะก็ไปเรื่อยๆครับ
ไม่ได้เลย อืม ยกไหนผ่านไปถึงตรงไหนแล้วรู้สึกเฮ้ยวันนี้เกมของเราแล้ว
ก็ต้นยกสามเอ้ยยกสี่ก็มั่นใจแล้ว
อ่า พอพ้นสามยกไปปุ๊บขึ้นยกสี่มานี่มั่นใจเลย
ครับก็มั่นใจแล้ว
ก่อนชกนี่คิดว่าจะน็อกได้ไหมเอาจริง
ก็ก็ลึกๆก็ถ้าน็อกได้ก็จะน็อกครับแต่ก็
อ๋อเรื่องๆเราก็หวังน็อกเหมือนกันแสดงว่าเราเตรียมหมัดมา
ครับผม ใช่ครับก็ซ้อมมา
แต่ว่าแต่ลูกที่ทำให้เขายุบทำให้เขาช็อตนี่ไม่ใช่หมัดนะ
เป็นลูกทีมครับ
ลูกถีบเฉยเลย ถีบตรงไหนช็อตช็อตนี่ถีบตรงไหน
เข้า
ถีบเข้ายอดอกเลย
ครับ
จุกไหมดอกนั้น
ก็น่าจะ
คิดว่าจุกใช่ไหมย้ำเลย พิกัดนี้นี่เต็มเวทอย่างน้องร้อยยี่สิบสองเนี่ย
ร้อยสองร้อย
ได้อยู่แต่ว่ารวมนิดๆไหมดูหลวมๆนะ
ปล่อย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 หลวมหลวมหลวม
หลวมๆต่ำสุดทำได้เท่าไหร่พี่ตู่
ร้อยสิบแปด
ร้อยสิบแปดยังต่อยได้
ยังทำได้
โอ้โห แบบนี้ร้อยสิบแปดร้อยสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองห้าเวท
แต่ถ้าเอาให้เวทเวทเก่งเลยก็ขอเป็นร้อยสิบเก้าแล้วกันครับ
ถ้าร้อยสิบเก้าใครก็ได้
ใครก็ได้ครับ
อ่า แต่ว่าถ้านอกเหนือจากนั้นร้อยสิบแปดถึงร้อยยี่สิบสองก็เดี๋ยวมาคุยกัน
ครับ
เอาตามความเหมาะสม
ครับผม
โอ้โห อ่าน้องวันนี้
อันนี้แล้วแต่
โปรโมเตอร์
ต้นสังกัด
ครับ
ป่าชุนแล้วแต่ป่าชุนเลยครับ
อ่าแต่ว่าชุดจะวางให้เจอกับใครน้ำหนักไหนเนาะ น้องเป็นไงมาถึงตรงนี้คว้าแชมป์สร้างผลงานสร้างความสำเร็จอย่างต่อเนื่องตอนนี้วางแผนยังไงบ้างครับกับชีวิตนักมวยของเราเนี่ย
ก็ต้องไปข้างหน้าแล้วก็ อยู่ขึ้นอยู่กับหน้าตูน้าชัยด้วยครับก็
อืม
เขาเขาดูแล
คือคือ เดี๋ยวผม มีคนสอบถามผมมาหลายคนว่าทำไมสโชคมีชัยนายกเอท่าศาลาไม่ไปชกวัน เนี่ยครับ เดี๋ยวผมขอเวลาสักไฟต์สองไฟต์เนี่ย ผมอาจจะส่งฉลามดำไปชกวันเป็นคนแรกของค่ายครับ
อืม เป็นไงครับน้องได้ยินแบบนี้แล้วเป้าหมายเราเลยไหม
ก็ ใช่ครับก็ดีใจ
คือแผนที่ผมกับเสียชัยได้วางไว้ก็คือ
อืม
ฉลามดำมีรายการที่สตูลไฟต์หน้าหลังจากไฟต์หน้าเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวผมจะกลับมาคุยกับทางต้นสังกัดว่า อาจจะปรับฉลามดำไปลองชกวันดูสักไฟต์
ตอนนี้เล็งคู่ชกไหมครับ หรือว่าแล้วแต่เขาจะจัดให้
แล้วแต่ป๋าครับอันนี้สิทธิ์ขาดของผมเนี่ย
อืมอืมอืม
แล้วแต่ป๋าจุนครับ อ่าแกจะให้ไปชกที่ไหนชกกับใครผมชกหมดครับ
อืม อ่ะน้องมาต่อ
ครับ
ว่าอยากจะพูดอะไรถึงแฟนมวยถึงพี่ตู่แล้วก็ทีมงานที่อยู่วันนี้มากันเพียบเลย support เรากับความสำเร็จในวันนี้ครับน้อง
ขอขอบคุณเอ่อขอบคุณโอเด้ขอบคุณนายกเอแล้วก็สสอวยพรศรีแล้วก็พี่บิงแล้วก็นาตูนาชัยครับ แล้วก็ครอบครัวสจบมีชัยทุกคนครับ ก็ขอบคุณเทรนเนอร์ขอบคุณเพื่อนเพื่อนพี่ๆในค่ายครับ ขอบคุณบาชนที่ให้โอกาสแล้วก็พี่เบียร์แล้วก็พี่มันแกเป็นทุกคนครับ แล้วก็ที่สำคัญก็ วันนี้เอาแชมป์ไปย้อนหลังวันเกิดไอ้นาตูได้ครับ
ครับผมยินดีด้วยครับผม ยินดีด้วยครับ